ขอดูภาพการจับกุม สินแสหน่อยไหม
โดนจับแล้วเรียบร้อยค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าหนีไปลาวใช่ไหมคะ
ภาพมาหรือยัง การจับกุมสินแส ตี่ลี่ฮวงจุ้ย
ค่ะ
สืบทอดมาเป็นรุ่นที่15น้องไบร์ทได้ตามบ้างไหม
ตามค่ะ แล้วก็ที่ถูกเผยออกมาว่าจริงๆแล้วไม่ได้สืบทอดแต่ว่ารู้จากคนที่มันนั่งรถแท็กซี่ที่พ่อขับใช่ไหม
เอาแต่เขายังไม่ได้พูดนะ
อันนี้มีคนที่มาเป็นพยานบอกเล่า ว่าที่มาที่ไปมันเป็นแบบนี้
นี่ไง
ใช่ไหมนี่ภาพล่าสุดค่ะ
เป็นการควบคุมตัวได้จากปทุมธานีน้อง
ตอนแรกมีข่าวอาทิตย์ที่แล้วว่าซินแสคนนี้ไปหนองคายแล้วมันใกล้ช่องทางธรรมชาตินะคะก็เลยคิดกันไปว่ามีความเป็นไปได้ว่าอาจจะหนีเข้าสปป.ลาวตั้งแต่ 9 พฤศจิกาที่ผ่านมาโดยใช้เส้นทางธรรมชาติแต่ล่าสุดที่โดนจับนี่คือที่คลองหลวงปทุมธานีค่ะเดี๋ยวจะถูกเอาตัวเข้ากองปราบนะคะ
เดี๋ยวดูกัน เอ๊ะอ๋อนี่เป็นตำรวจเข้าไปจับไม่ได้บอกใครใช่ไหม ฮะ ไม่อยากจะดูภาพกว้างอ่ะ ที่เขาพักอาศัยอยู่มีสิงมีกิเลนไหม
ฮวงจุ้ยเป็นยังไงใช่ไหมคะ
เอาใช่สิ
จุดที่เขาอยู่
จุดที่เขาอยู่เนี่ยมันต้องมีอะไรไหม
ตอนโดนจับ ฮวงจุ้ย
จะได้เห็นภาพอ่ะ ใช่ไหม เขาต้องมีรอบทิศเลย หรือเปล่า ไม่รู้มีไหมไง ฮะ อะไรนะ ไม่มีเหรอ อ๋อมีสองภาพตำรวจสอบสวนกลางท่านต้องช่วยคลายข้อสงสัยพี่สักนิดหนึ่ง
ว่าที่อยู่อาศัยที่เขาไป
ถ้าเกิดมีวิชาจริงนะ ต้องมี สิงห์อะน้อง
นี่ปรับฮวงจุ้ยเลยใช่ไหมคะ
โอ้โหปรับอย่างหนัก พอต้องมีขุดบ่อสร้างภูเขาอ่ะ ใช่ไหม หรือไม่ได้ทำก็เลยโดน ก่อนหน้านี้ได้ดูฮวงจุ้ยตัวเองหรือเปล่า ท่านผู้ชมฮะ อ้าว อยากรู้ด้วยความแท้จริงเลยนะไม่ได้ล้อเล่น นะ เห็นที่หน้าเห็นแต่ที่หน้าบ้านและโกดังไม่เคยเห็นสิงเห็นกิเลน นี่ อันนี้เป็นชาวบ้านในละแวกนั้น ท่านผู้ชมเป็นคนบอกมา สมัยนี้ฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดคือกล้องวงจรปิด <laughs> อยากจะไปดูไม่มีภาพเหรอ แหมตำรวจสอบสวนกลางท่านใจร้ายขอภาพสักนิดหนึ่งสิ จะได้เห็นใช่ไหม
ว่าโดนจับที่ไหนอย่างไร
ทำเลการตั้งของ
ค่ะ
ฐานที่มั่นเนี่ยเป็นยังไงน้อง
ค่ะ
ใช่ไหม อ่ะ